เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อที่ 3 ของบทนี้นะครับคือการรักษาดุลยภาพของร่างกายด้วยฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นสารเคมีเนาะที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสารต่างๆในร่างกายที่เปลี่ยนไปจากจุดดุลยภาพเช่นอะไรเช่นสมมุติว่า ร่างกายเรามีระดับน้ำตาลในเลือดมากเกินไปร่างกายเราก็จะตอบสนองโดยการหลั่งฮอร์โมน อินซูลินถูกไหมเพื่อที่จะนำระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยกลับเข้าไปในเซลล์ นำน้ำตาลในเลือดกลับเข้าไปในเซลล์เพื่อจะลดระดับน้ำตาลในเลือดลงให้กลับไปอยู่ที่จุดดุลยภาพ นะครับ หรือฮอร์โมนอื่นๆก็เช่นกันเช่นพวกแคลซิโทนินกับพาราทอร์โมนก็ตอบสนองต่อปริมาณแคลเซียมไอออนในเลือดถูกไหมนั้นถ้าสารมีการเปลี่ยนแปลงไปจากจุดดุลยภาพที่มันควรจะเป็นฮอร์โมนก็จะถูกหลั่งออกมาเพื่อควบคุมให้มันกลับไปสู่จุดดุลยภาพนะครับ เราได้พูดกันไปแล้วว่าถ้าฮอร์โมนชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยหลั่งมากหรือน้อยเกินไปย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายแน่ๆถูกไหมเช่นถ้าไม่มีอินซูลินเป็นไงครับ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงเป็นเบาหวานถูกไหมมีปัญหาแน่นอนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ร่างกายเรามีระบบควบคุมหลั่งฮอร์โมนอีกชั้นหนึ่งด้วยถูกไหมครับถ้าเราหลั่งฮอร์โมนตามใจชอบใครอยากหลั่งอะไรก็หลั่ง ไม่ดีต่อร่างกายแน่ๆถูกไหมนั้นร่างกายจะมีระบบควบคุมการหลั่งฮอร์โมนนะครับถามว่าจะเอาอะไรมาควบคุมนะครับ ร่างกายก็จะมักอาศัยปริมาณของสารเคมีชนิดที่ฮอร์โมนนั้นควบคุมนั่นแหละนะมาควบคุมการหลั่งฮอร์โมนอีกทีนึงเช่น ปริมาณ กลูโคส ในเลือด ก็จะไปคุมการหลั่งนะครับก็ไปคุมการหลั่งอินซูลินกลูคากอน แค่นี้ไหมเอาจริงๆไปพวกกลูโคคอร์ติคอยทั้งหลายก็ได้ด้วยถูกไหมกลูโคคอร์ติคอย ที่หลั่งจากต่อมหมวกไตส่วนนอกถูกไหมครับเพราะพวกนี้ ลำเลียงไม่ใช่ลำเลียงควบคุมการหลั่งการทำงานของกลูโคสถูกไหมแล้วก็รวมถึงตัวอย่างคืออะไรตัวอย่างคือคอร์ติซอลพวกนี้ เนาะ หรือว่าเมื่อกี้ที่พูดไปปริมาณแคลเซียมไอออนในเลือดก็เป็นหน้าที่ของ พาราทอร์โมนถูกไหมกับแคลซิโทนินเนาะซึ่งเต้าปริมาณแคลเซียมไอออนในเลือดเนี่ยก็จะไปควบคุมการหลั่งของฮอร์โมน2ตัวนี้นะครับ แล้วบางทีเนี่ยฮอร์โมนก็ควบคุมฮอร์โมนด้วยกันเองได้เช่น ปกติแล้ว เวลาเราจะหลั่งไทรอกซิน เวลาไทรอยด์จะหลั่งไทรอกซินเนี่ย จะถูกควบคุมโดยอะไรครับ TSH ถูกไหมจากต่อมใต้สมอง จำได้ไหม เริ่มจากนี่เลยแล้วกันไฮโปทาลามัส ถูกไหมแล้วก็มีต่อมใต้สมองส่วนหน้าถูกไหมมี anterior pituitary แล้วก็มีต่อมไทรอยด์ ซึ่งการหลั่งฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์คือไทรอกซินเนี่ย มันเป็นผลจากการหลั่ง thyroid stimulating hormone หรือ TSH ถูกไหมนั้นปริมาณไทรอกซินจะไปมีผลต่อปริมาณ TSH ได้ด้วยนะครับด้วยกลไกอะไรเดี๋ยวจะว่ากันต่อไปในหัวข้อนี้แหละนะครับแล้วจริงๆ ไฮโปทาลามัสเนี่ยหลั่ง thyroid releasing hormone ด้วย ซึ่งปริมาณ TSH ก็ไปมีผลต่อ thyroid releasing hormone อีกทีหนึ่ง มีผลยังไง แบบแรกครับเรียกว่าแบบ การควบคุมแบบป้อนกลับยับยั้งนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า negative feedback control negative คือ เป็นลบเชิงลบถูกไหมคือยับยั้งนั้น ใช้สีแดงนี่กัน negative เนอะอันนี้คือยับยั้งไปยับยั้ง ซึ่งฮอร์โมนส่วนใหญ่ในร่างกายของเราเนี่ยใช้ negative feedback control แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เช่นเมื่อกี้นี้ เรื่องเกี่ยวกับ ไทรอยด์ฮอร์โมน พอ TSH หลั่งออกมา กระตุ้นให้ ไทรอยด์หลั่งไทรอกซินนะ พอไทรอยด์หลั่งไทรอกซินมาเรียบร้อยปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น ไทรอกซินเนี่ย เมื่อส่งไปถึง anterior pituitary ผ่านระบบเลือดเพราะระบบเลือดมันไปทั่วร่างกายถูกไหม ระบบเลือดไปทั่วร่างกายนั้นระบบเลือดก็ไปที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าด้วย ดังนั้นเมื่อไทรอกซินเนี่ยอยู่ในเลือด ไปโผล่ที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าปุ๊บมันจะไปยับยั้ง การหลั่ง TSH ออกมานะครับก็คือบอกว่า TSH เนี่ยสั่งไทรอยด์ให้หลั่งไทรอกซินถูกไหมเมื่อไทรอยด์หลั่งไทรอกซินมาปุ๊บ ต่อมใต้สมองตัวนั้นก็บอกว่าเฮ้ยในเลือดมีไทรอกซินแล้วหยุดหยุดพอแล้วไม่หลั่ง TSH แล้ว โอเคเนาะในทำนองเดียวกัน นี่เหมือนกัน TSH เมื่อมีการหลั่ง TSH มาแล้วเนี่ยมันก็จะไปยับยั้งการหลั่ง TRH จากไฮโปทาลามัสได้ด้วยนะครับ คือ TRH เนี่ยจากไฮโปทาลามัสมาสั่งต่อมใต้สมองส่วนหน้าว่าให้หลั่ง TSH ถูกไหม พอเป็นงี้ปุ๊บ หลั่ง TSH มาเรียบร้อยไฮโปทาลามัสพอใจละ ก็เลิกหลั่ง TRH ก็เป็นการยับยั้งแบบป้อนกลับแบบยับยั้งก็คือ negative feedback นะครับประมาณนี้ เนาะหรืออย่างตัวอย่างอื่นเช่นสมมุติว่า มี ระดับน้ำตาลในเลือดสูง เกิดอะไรขึ้นครับ จะไปกระตุ้นให้หลั่ง อินซูลิน ถูกไหม ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นตัวกระตุ้นพี่ขอใช้กระตุ้นเป็นตัวบวกแล้วกันแต่อันนี้ยังไม่ใช่ feedback control เนอะอันนี้เป็นกลไกธรรมดานี่พอหลั่งอินซูลินเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำตาลก็ถูกนำเข้าไปใช้ในเซลล์ถูกไหมเปลี่ยนจาก กลูโคสเป็นไกลโคเจนนั้นพอหลั่งอินซูลินปุ๊บทำให้ ระดับน้ำตาล ในเลือด มันก็จะลดลงเป็นปกติ พอลดลงเป็นปกติปุ๊บเป็นไงครับ ต้องการอินซูลินไหมหลังจากนี้มันปกติแล้วก็ไม่ต้องหลั่งอินซูลินแล้วถูกไหมพอเขาบอกว่าเอ้ยพอตับอ่อน ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดพบว่า ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ที่ระดับปกติแล้วไอ้ตรงนี้ครับมันก็จะส่งสัญญาณขึ้นไปยับยั้งว่าเฮ้ยพอเลิกหลั่งอินซูลินได้ละอันนี้ คือ negative feedback นะครับ โอเคเนาะ ดังนั้นเนี่ยปริมาณ สารเคมีในเลือดรวมถึงปริมาณ ฮอร์โมนตัวอื่นๆสามารถควบคุมการหลั่งฮอร์โมนได้นะครับดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเช่น อะไรดี พาราทอร์โมน หน้าที่ของพาราทอร์โมนเนี่ยคืออะไรครับ มันเพิ่มหรือลดแคลเซียมในเลือดเอ่ย ถ้าแคลซิโตนินเผื่อน้องคนไหนยังจำไม่ได้แคลซิโตนินเนี่ย เอาแคลเซียมไปโตในกระดูกถูกไหม ดังนั้นแคลซิโตนินเนี่ยเมื่อเอาแคลเซียมไปโตในกระดูกเลยลดระดับแคลเซียมในเลือด ดังนั้นพาราทอร์โมนเนี่ยมันทำงานตรงข้ามกับแคลซิโตนินถูกไหมนั้นพาราทอร์โมนทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นเนี่ยพาราทอร์โมนจะหลั่งเมื่ออะไรครับ เมื่อระดับไม่ใช่ระดับน้ำตาลนะโทษทีระดับแคลเซียมในเลือด ต่ำกว่าปกติ ใช่ปะดังนั้นถ้าระดับแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าปกติเนี่ย ต่อมพาราทอร์โมนจะรู้ละว่าเฮ้ยฉันต้อง หลั่ง พาราทอร์โมน นะ PTH พาราไทรอยด์ฮอร์โมน หรือพาราทอร์โมนก็ได้นะครับงั้นเมื่อหลั่งพาราทอร์โมนเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ ระดับแคลเซียมในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม เพิ่มพอเพิ่มจนถึงระดับปกติ มันก็ควรจะหยุดหลั่ง พาราทฮอร์โมนแล้วถูกไหมเพราะถ้าหลั่งพาราทฮอร์โมนเพิ่มไปมากกว่านี้แคลเซียมในเลือดก็สูงเกินไปอีกถูกไหมงั้นพอระดับแคลเซียมในเลือด เพิ่มจนถึงระดับปกติปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณไปยับยั้งการหลั่งของพาราทฮอร์โมนนั่นเองครับเป็น negative feedback อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม จริงๆแล้วอันนี้ รวมถึงพวกฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอกที่สามารถไปยับยั้ง การหลั่งของฮอร์โมน ACTH หรือ adrenocorticotropic ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะคือว่าต่อมใต้สมองส่วนหน้าหรือ anterior pituitary เนี่ย เขาหลั่งอะไรครับ หลั่ง ACTH ไปกระตุ้นต่อมหมวกไตถูกไหม ส่วนนอกกระตุ้น adrenal cortex นั้นเมื่อ adrenal cortex หลั่งฮอร์โมนออกมาเช่นอาจจะหลั่งกลูโคคอร์ติคอยด์ หรือมิเนอรัลคอร์ติคอยด์ เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะไป ยับยั้ง การหลั่ง ACTH ของต่อมใต้สมองว่าพอได้แล้วนะครับ โอเคเมื่อเรารู้แล้วว่า negative feedback คืออะไรนะครับตอบคำถามพี่ข้อนี้หน่อย พี่ถามว่าเพราะเหตุใดคนที่เป็นคอพอกแบบ simple goiter จึงมีคอโต simple goiter เกิดจากอะไร เป็นความผิดปกติจาก ต่อมไร้ท่อต่อมไหนก่อน ต่อมที่อยู่บริเวณคอคือต่อมไทรอยด์ถูกไหม งั้นคนที่เป็นคอพอกเนี่ยคือ ต่อมไทรอยด์เขา สร้างอะไรไม่ได้ สร้างไทรอกซิน ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะขาด ไอโอดีน ถูกไหม งั้น เขาสร้างไทรอกซินไม่ได้ เมื่อสร้างไทรอกซินไม่ได้ถ้าเราลองดูลองนึกถึง pathway ในการกระตุ้นการหลั่งไทรอกซินก่อนมันเกิดจากเริ่มจากไฮโปทาลามัสถูกไหม มากระตุ้น anterior pituitary ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนอะแล้วมากระตุ้นต่อม ไทรอยด์อีกทีหนึ่ง ไฮโปทาลามัสเขาหลั่ง thyroid releasing hormone ถูกไหมมาที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าหลั่ง thyroid stimulating hormone ซึ่งโดยปกติแล้วเจ้าต่อมไทรอยด์นี่ก็จะสร้างไทรอกซินออกมา เนาะแต่คนที่เป็นโรคคอพอกขาดไอโอดีนเนี่ยเขาหลั่งไทรอกซินไม่ได้ เกิดความผิดปกติตรงนี้ นี่ถ้าเราลองดู ช่วงนี้ถ้าเราลองดูแค่ช่วงนี้ มันคือปกติถูกไหมมันเป็นได้เป็นไปตามปกติเลยคือ TRH หลั่งเราสร้าง TSH ได้ปกติ ดังนั้นเมื่อมีการสร้าง TSH ออกมา มันก็ไปยับยั้ง TRH ได้ตาม negative feedback ปกติ นะ แต่ทีนี้ พอ ไม่มีไทรอกซินเป็นไงครับ ปกติเนี่ยมันจะมี negative feedback ไป ควบคุมว่าเฮ้ยพอละหยุดหลั่ง TSH ออกมาไหมแต่พอไม่มีไทรอกซินเจ้าระบบ negative feedback ตรงนี้ก็ไม่มีไปด้วย ถูกไหม พอไม่มีตรงนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ทำให้ TSH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ก็จะ หลั่งมา กระตุ้น ต่อมไทรอยด์ เรื่อยๆเลย ถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีไทรอกซินนะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าสั่งไทรอยด์ว่าเฮ้ย หลั่งไทรอกซินได้แล้วหลั่งไทรอกซินได้แล้วสั่งมาทาง TSH ในเมื่อไทรอยด์ไม่ตอบสนองไม่มีไทรอกซินไปให้มันพอใจมันก็สั่งลงมาเรื่อยๆสั่งลงมาเรื่อยๆก็ปล่อย TSH ลงมาเรื่อยๆปล่อย TSH ลงมาเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นครับ ไทรอยด์ จึง ถูกกระตุ้น ตลอดเวลา ก็เลย มีการขยายขนาด ขึ้น ทำให้ คอ โตนั่นเองนะครับ นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่เป็นคอพอกแบบ Simple Goiter จึงมีคอที่ โตหรือโปนออกมานะครับเป็นเพราะว่าไม่มีไทรอกซินไปยับยั้งการหลั่งของ TSH หรือ Thyroid Stimulating Hormone ทำให้ Thyroid Stimulating Hormone มาคั่งอยู่ที่ไทรอยด์มากระตุ้นให้ไทรอยด์ทำงานมันก็โตโตโตแต่ว่ามันทำงานไม่ได้สักทีนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เป็นระบบที่พบในฮอร์โมนส่วนใหญ่ของคนนะสำหรับ negative feedback การควบคุมอีกแบบหนึ่งนะครับคือการควบคุมป้อนกลับแบบกระตุ้นหรือว่า positive control feedback นะครับ อันนี้เนี่ย พบน้อยมากนะครับใน สัตว์มีในสัตว์รวมถึงในคนด้วยนะครับโดยพบในการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับในระดับนี้เราจะพูดว่ามีแค่ฮอร์โมนเดียวคือออกซิโตซินนะครับนอกนั้นให้ถือเป็นใช้ negative feedback control เมื่อกี้หมดเลยนะครับสำหรับ positive control feedback นะครับ หลั่งออกซิโตซินเนี่ยหลั่งในขณะคลอดนะครับขณะคลอด ต้องมี positive control feedback นะครับคือเมื่อปากมดลูกเปิดเนี่ยมันจะส่งกระแสประสาทไปยังต่อมใต้สมองส่วนหลังเนาะให้หลั่งออกซิโตซินออกมา ยิ่งปากมดลูกเปิดมากครับกระแสประสาทจะยิ่งถูกส่งไปมากนะครับทำให้หลั่งออกซิโตซินมากขึ้นเรื่อยๆและหยุดเมื่อการคลอดสิ้นสุดลงนะครับ ทำไมถึงไม่ใช้ negative feedback ครับ ทำไมออกซิโตซินถึงไม่ใช้ negative feedback รู้ไหมเพราะถ้ามันใช้ negative feedback เป็นไงครับหลั่งออกซิโตซินมาปุ๊บแล้วก็หยุดหลั่ง แต่ปัญหาคือว่าการคลอดเนี่ยมันใช้เวลานาน ถูกไหม ไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวก็จะได้ผล ออกมาเลยไม่ใช่นะการคลอดเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามัน จะคลอดลูกเนี่ยก็ต้อง มีการหลั่งออกซิโตซินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องการใช้ ออกซิโตซิน มากระตุ้นกล้ามเนื้อมดลูก อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าใช้ negative feedback อ่ะ คือพอมีการปล่อยออกซิโตซินมารอบแรกปุ๊บ เป็นไงครับออกซิโตซินก็จะส่งไปบอกสมองว่าเฮ้ยสมองและสมองส่วนหลังว่าหยุดหลั่งแล้วออกมาแล้ว ออกซิโตซินออกมาแล้วสักพักหนึ่งออกซิโตซินก็หมดไปแล้วค่อยหลั่งใหม่แปลว่าอย่างนั้นอ่ะถ้าเป็น negative feedback อ่ะ ปริมาณของออกซิโตซินก็จะ ไม่คงที่เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อการคลอดลูกถูกไหมเวลาการคลอดจะคลอดลูกก็ต้องเบ่งออกมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นในเมื่อต้องการใช้ออกซิโตซินอย่างต่อเนื่องก็จะใช้ positive feedback นะครับ ยิ่งปากมดลูกเปิดก็จะยิ่งส่งสัญญาณไปบอก สมองส่วนต่อมใต้สมองส่วนหลังว่า ให้หลั่งออกซิโตซินออกมาเยอะๆนะจะได้คลอดได้ง่ายคลอดได้เร็วนะครับ อันนี้จึงเป็นกรณีเดียวเลยนะครับที่ใช้ positive feedback ในการควบคุมปริมาณของฮอร์โมนนะครับนอกนั้นใช้ให้ถือว่าใช้ negative feedback หมดเลยซึ่ง negative feedback อาจจะใช้ปริมาณของฮอร์โมนตัวอื่นๆหรือว่าปริมาณของสารเคมีที่มันควบคุมอยู่ ในการควบคุมการหลั่งฮอร์โมนได้นั่นเองนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะคะ มีความรู้นั่งดูที่บ้าน มีความรู้ทั้ง playlist และแอปให้โหลด
แล้วสารล่ะ อันนี้ก่อนเลย 3กำลัง0ได้แล้วแน่นอน
ไอติมก็อร่อย
แค่3ตรงนี้ละ มา เขียนไหม